วันนี้เราก็มีเสี่ยวุฒิอีกหนึ่งคันครับมาช่วย ไอ้เฟส 5ดัมซิ่งดินด่วนครับขับโดยทอทง มาช่วย2 วันนี้แหละ <laughs> โอ้บังฝุ่นใหญ่มาก ตรงหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านหลังครับ วิ่งกับทีมงานทุนหนึ่งครับช่วงนี้ว่างเว้นจากวิ่งดินเขาก็มาช่วยเราครับ2 วันแล้วเดี๋ยวจะเอาอาฮีมาอีกคันหนึ่ง <laughs> อาฮีอยู่ไกลครับโคราชงานเยอะครับโซนโคราชอาฮีไม่ได้กลับบ้านเลยเดี๋ยวว่างๆจะไปเยี่ยมอาฮีสักหน่อยพรุ่งนี้น่าจะจบครับถ้าฝนไม่ตกจบแน่นอน 100% แล้วข้อแลกเปลี่ยนเขาก็คืองัดตอยูคากับตอกลางนาหนึ่งตอครับดินตัวนี้ก็ไม่ได้ซื้อมาแต่งเอาครับกว่าจะทำทางได้ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งวันครับโคลนเยอะมากเดี๋ยวมาดูรถดินด่วนแต่ละคันเขาจัดหนักจัดเต็มนะแต่ละคันนี่แข็งแกร่งมากเขาทำมาเพื่อขายหรือเปล่าไม่รู้นะหลายคันแล้วครับที่เขาขายไปครับทำแต่งเสร็จก็ขายก็คือเจ้ายักษ์อะไรเจ้าม้าขาวเจ้าอะไรวะแค่นั้นมั้ง <laughs> โอ้จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับงานเหมาไปขึ้นบอแบบสบายๆครับแทบไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยอะรถเขาแรงจริง เมื่อวานเพลาข้างก็ขาดหนึ่งคันครับ โจโจ้ สระลูกนี้จะเอาลึกประมาณ 5 เมตรครับ วิ่งไกลนิดนึงครับ ไปกลับประมาณ 3 กิโลครับ ไกลไหม 3 กิโล ตามมาด้วยสิงห์สายจมครับ ถ้าไม่จมไม่ใช่สิงห์ครับ เดก้า วันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ มาแบบนิ่มๆ เราสั่งมาจากร้อยเอ็ดครับ คันนี้ มาไกล สิงห์สายจม คันนี้จะโดนแกล้งบ่อยมาก เพราะว่าจมบ่อย เขาก็เลยต้องใส่เยอะๆ จัดหนักจัดเต็มครับ โน่เหย ยังอีกครับ เหลืออีกหนึ่งปุ้งกี๋ ขึ้นไหวไหม โอ้ย พอแล้วลูกพี่ โอ้ เยอะเกินนะเนี่ย เยอะกว่าคันอื่นๆ เลยอะ โอ้ ไหวไหม ไหวไหม เหยียบหน่อย <laughs>